ในระบบของ Facebook เนี่ยเราจะสามารถเช็คได้ไหมครับว่า ใครเป็นคนโพสต์ก่อนโพสต์ล่าสุด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในปุ่มนี้นะครับ ปุ่มคำว่า feed เนี่ยหลายๆท่านคงจะทราบบางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ เวลาเราเข้ามา Facebook เนี่ยเราก็จะดูเฉพาะในหน้าฟีดของตนเองนั่นก็คือปุ่ม Home ถูกต้องไหมครับ เราก็เลื่อนมาแล้วก็คือ ใช้มือนะครับลูบลงมา มันก็จะทำให้เด้ง นะครับ ระบบมันก็จะหมุนประมวลผลนะครับ มันก็จะเด้งมาว่าใครที่โพสต์ล่าสุดนะครับ บางทีนะครับตรงกระดิ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบล่าสุดบ้างไม่ล่าสุดบ้าง แต่เราต้องเข้าไปดูแล้วใช้มือนะครับลูบหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เราสามารถเช็คได้เลย เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครอยู่กลุ่มไหนนะครับ มีเพื่อนเท่าใดเนี่ยใครโพสต์ก่อนโพสต์หลังเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานในการใช้ระบบของ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เข้ามาที่ Facebook นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เข้ามาที่ขีด 3 ขีดมุมขวาบน นะครับ เราก็จะเห็นเมนูนะครับแดชบอร์ดมืออาชีพ ศูนย์โฆษณา ฟีดสำรวจผู้คนกลุ่มนะครับ ตรงคำว่าฟีดแตะเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงให้เราเห็นว่าโพสต์ที่แสดงล่าสุด นะครับ เห็นโพสต์นี้ไหมครับแชร์วิดีโอ Reel นะครับสร้างรายได้ ดูเมนูด้านบนนะครับคำว่าทั้งหมดมุมซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็คือหมายความว่าเราไปอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เรามีเพื่อนใครบ้างทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรา ที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์หรือเราเข้าไปในกลุ่มนั้นๆนะครับ ก็แสดงให้เราเห็น โพสต์นี้นะครับคือโพสต์แรกนะครับ แชร์วิดีโอ Reel นะครับสร้างรายได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แตะขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป อันนี้ก็คือโพสต์เมื่อสักครู่นี้ นี่คือเป็นปัจจุบันนะครับ คนคนนี้นะครับก็เขาคุณสนธยานะครับโพสต์เมื่อ 3 นาทีและถูกแชร์มาที่มือใหม่เพิ่มเพื่อนสร้างรายได้จาก Reel เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงให้เราเห็นเลยนะครับ อันนี้สักครู่นี้ก็คือเพิ่งแชร์มา เราก็จะได้รู้ว่าใครที่แชร์มาในส่วนของทั้งหมดเลยอย่างที่ผมกล่าวนะครับ ทีนี้เมนูต่อไปคือรายการโปรดนะครับ ด้านบน รายการโปรดที่เราไปกดนะครับ ติดตามหรือทำไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ 1 นาทีเห็นไหมครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ 1 นาทีเห็นไหมครับ ดูตรงด้านบนนะครับ ใต้ล่างของกลุ่มนะครับทีนี้ก็คำว่ากลุ่มนะครับ เมนูคำว่ากลุ่ม คำว่ากลุ่มก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ยสร้างรายได้จากคลิปเดียวนะครับ ตอนนี้มีคน โพสต์ล่าสุดนะครับเนี่ยล่าสุด ครับมาไล่ไปดูนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เห็นคำว่าเมื่อสักครู่ไหมครับ นี่แหละคือมันก็จะไล่ตามฟีดของมันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เพจนะครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นเพจ ก็มี เพจนี้นะครับแชร์มานะครับสร้างรายได้จากเรียวนะครับ เมื่อสักครู่สังเกตคำว่าเมื่อสักครู่นะครับ ตรงด้านบนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่ามันจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาว่าใครโพสต์ก่อนใครโพสต์หลังนะครับ เราก็จะอัปเดตและเห็นได้เลยเนาะอันนี้ก็คือในส่วนที่มันเป็นการอัปเดตในส่วนของ กลุ่มนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ครับ แต่ในส่วนของหน้านี้นะครับ หน้านี้คือหน้าหลักเนาะอันนี้คือหน้าหลักหน้าบ้านโฮมมุมซ้ายมือบนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนที่มันเป็นหน้าฟีดของเราเองนะครับ มันจะขึ้นเป็น1ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ใช่มันจะไม่ขึ้นคำว่าเมื่อสักครู่นี้คือมันจะดีดขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นปัจจุบันบ้างไม่เป็นปัจจุบันบ้างนะครับเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือท่านลองเข้าไปดูนะครับ ท่านลองเข้าไปดู มันจะขึ้นมาแจ้งตรงนี้นะครับ ในส่วนที่มันเป็นปัจจุบันของ หน้าฟีดเรานะครับ ตรงกระดิ่งครับ อันนี้คือเมนูกระดิ่งใช่ไหมครับ อันนี้เมื่อ 3 นาทีนะครับ1นาที4นาที1นาทีเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนในระบบของ Facebook นะครับ คือเราสามารถที่จะดูได้ประมาณนี้ ถ้าท่านใดอยากจะเข้าไปดูในส่วนที่มันเป็นปัจจุบันก็เข้าไปดูดังที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ นั่นก็คือคำว่าฟีดนั่นเอง ก็ลองทำดูนะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบ ถ้าเราเข้าใจระบบนะครับ หรือการใช้ปุ่มแต่ละเมนูของ Facebook เนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ทำให้เราเข้าถึงนะครับ ในกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็จะได้รู้ว่าใครโพสต์ก่อนโพสต์หลังนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ